อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทำใจยิ่งใหญ่ให้ใสๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอนุโมทนาบุญ นะครับอีก3 ชั่วโมงข้างหน้าเจอกันที่พระใหญ่นะครับพระใหญ่ชัยภูมิ ให้สำเร็จนะครับองค์เงินองค์ทอง ไหลมาแล้วเต็ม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  เต็มบ้านเต็มบ้านเงินทองประสบ ครับ ทางนี้มีไหมทางนี้ก็มี ฮัลโหลค่อยๆไปนะครับท่านใดค่อยๆไปไปวนๆก็ได้ ไม่ต้องแย่งกันนะครับให้ทานเป็นตัวสุขทิพย์ ค่อยๆไปนะครับอีก3 ชั่วโมงเจอกันที่พุทธสถานนะครับ ส่วนร่มโอ้โห อันนี้อยากจะให้เห็นภาพเหลือเกิน ผลไม้เอาไปได้อย่าเอาตะกร้าไปนะครับ ตะกร้าต้องใช้อีกนะ ร่มพี่น้องที่ระลึกมีร่มแห่งพลังจักรวาล นะครับสีสันต่างๆนะครับถ้าพี่น้องอยากได้ สร้างพระใหญ่ชัยภูมินะครับเอาไปด้วย200 บาท พี่น้องก็รับร่มเย็นเป็นสุขไปกลับบ้านนะครับ ยังอยู่ที่ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรัศมีสีแสงผ้าแห่งความโชคดีนะครับ ก็รับไปด้วยนะครับ และค่อยๆไปนะครับอีก3 ชั่วโมงเจอกันที่พุทธสถานไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไป ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปแล้วไปรับทรัพย์กันที่นู่นนะครับ ผ้า ฉับพลันรังสีหรือว่ารัศมีสีแสงยังมีอยู่นะครับ อีกหน่อยแฟชั่นแน่นอนนะครับมาที่พระใหญ่ต้องห่มผ้านี้มาด้วย มีแต่ความโชคดีครับเอาไปแล้วก็มีแต่ความโชคดี ถึงความร่มเย็นเป็นสุขก็หมายถึงร่มนะครับถ้าพี่น้องรับร่มไปด้วยนะครับ จะบ่งบอกถึงความร่มเย็นนะครับร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อธิษฐานด้วยนะครับอธิษฐานด้วยรับน้ำทิพย์แล้วเหล่าทหารลงไปตักมานะครับเป็นน้ำ อธิษฐานด้วยนะครับให้หายจากทุกโศกโรคภัยความอับโชคอับเฉาวันนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วนี่นะครับ ครับ ยอดท่านไปไหนอ้าวพี่สองใส่เพิ่มยอดด้วยผม ครับครับ นะครับพี่น้องค่อยๆไปนะครับไปเจอกันที่พุทธสถานพระใหญ่ชัยภูมินะครับค่อยๆไปอย่าเพิ่งกอดที่ท่านครับนี่เอาตรงนี้อย่าเพิ่งไปกอดที่นี่ได้เยอะแยะอย่าเพิ่ง ให้ท่านพรมอย่างเดียวให้ท่านพรมอย่างเดียว นะครับให้ท่านพรมอย่างเดียวอธิษฐานไปด้วยอธิษฐานด้วย รับน้ำทิพย์และอธิษฐานด้วย ให้ผมหายปวดเข่าด้วยครับ โอ้ย อธิษฐานด้วยนี่มาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ เยอะแยะเลย เอามาเอาขวดมาอ่ะเอาตรง ให้ขึ้นทางนี้เดี๋ยวถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวส่งให้ หนูไม่ต้องขึ้นมาลูกไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวโดนท่านครับผู้หญิงระวังครับ จะถูกท่านนะครับ รับอธิษฐานด้วยนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปรับทรัพย์กันที่พุทธสถาน นะครับพระใหญ่ชัยภูมิหรือใครที่ไม่ได้ไปพุทธสถานอยากจะถวายปัจจัยท่าน นะครับตอนนี้เลย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวท่านจะทานข้าวไหมเอ่ยวันนี้ทานข้าวไหมครับ หมอเปิ้ลอยู่ไหนครับ บ้านเข้าไปทางไหนเดี๋ยวลองสอบถามดูนะครับ ผมไปไม่ถูกเมื่อกี้ วันนี้ท่านจะทานข้าวเมื่อไหร่ตั้งโต๊ะอาหารหรือยังครับ โอเค เอาทางนี้เลยแม่ ครับ ตั้งแล้วใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวตั้งนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรับประทานเอาผู้หญิงอย่าเพิ่งมาลูกหนูระวังโดนท่านนะครับ ระวังโดนท่านครับ คุณจุ๋มใช่ไหมครับนู่นนะคุณจุ๋มอยู่นู่นแม่ เอาแม่อยู่นี่อ่ะ หนูเอาส่งให้ป้าลูก ฝากบุญเรื่องใหญ่นะครับพี่น้องข้างๆท่านนะครับข้างๆท่านเห็นว่ามีบัลลังก์ทองหมายถึงเก้าอี้วางเกะกะอยู่ให้พี่น้องซ้อนกันด้วยรวมกลุ่มกันไว้นะครับบัลลังก์ทองคือเก้าอี้สีขาวที่พี่น้องนั่งเปิดบุญด้วยนะครับ ให้ซ้อนกันด้วยนะครับซ้อนกันด้วยเพื่อความเป็นระเบียบ อยู่กันอย่างครอบครัวนะครับอยู่กันอย่างพี่น้อง นะครับให้ซ้อนเก้าอี้ด้วยใช้แล้วพยายามเอารวมกันไว้นะครับเสร็จแล้วพี่น้องดูนะครับข้างๆเรามีขยะไหม นะครับช่วยเอาออกไปข้างนอกด้วยนะครับคือเอาไปทิ้งนะครับเอาขยะไปทิ้งด้วยช่วยกันนะครับ พี่น้องเอาขยะไปมากเท่าไหร่ก็ขอให้ไปพบเจอกับแบงค์พันน้ำหนักของขยะเท่านั้นเลยนะครับ ขอให้ไปเจอแบบนั้นเลยนะครับ พี่น้องดูขยะด้วยฝากขยะไปทิ้งด้วยนะครับ ฝากขยะไปทิ้งด้วยผ่านปั๊มก็ขออนุญาตทิ้งที่ปั๊มผ่านถังขยะที่ไหนก็ขออนุญาตทิ้งที่นั่นนะครับ และพี่น้องจะโชคดีนะครับจะโชคดีเอาขยะออกจากเทวสถานนะครับสถานที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือเศษกระดาษหรือว่าถ้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอาดูด้วยครับระวังระวังครับ ดูด้วยนะครับว่า ขยะ สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็คือพวกเรากันเองนะครับเราดูแลกันเองนะครับคอย รักษาความสะอาด คุณแดงศักดิ์คุณแดงศักดิ์มารับพระด้วยนะครับพระของท่านบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยมารับกับคุณวัดทางนี้นะครับทางนี้ คุณแดงศักดิ์อยู่ไหนครับมารับเลยครับ ครบหรือยังพระ ครับพระพุทธรูปพระใหญ่ชัยภูมิของเราพี่น้องที่ยังไม่ได้รับมารับได้เลย มาดูชื่อของพี่น้องแล้วก็รับไปเลยนะครับ พระเมื่อมาติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่นี่นะครับเจ้าหน้าที่ทางนี้เอาคุณพี่ขึ้นมา มารับกับพี่ได้เลยนะครับพระที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยนะครับ หมดหรือยังหมดหรือยังอ้าวหมดแล้วพอแล้วครับขอเชิญอาจารย์บริครับ เดี๋ยว พี่น้องเอาไปโน้นไปโน้นพี่ไป เดี๋ยวอาจารย์จะทานข้าวก่อนแล้วขอรับปัจจัยจากพี่น้องก่อนแล้วกันนะครับทางโน้นเลยครับ ขอทางด้วยครับคุณพี่ขอทางไปโน้นหน่อย เอารับที่
องค์ที่ไม่มีนั่นน่ะ
รับที่สินน้ำมนต์จากท่านด้วย
องค์ที่ไม่มีน้ำแหลม
ใครอยู่ทางนั้นเอ่ย พี่สมคิดขอทีหนึ่งให้ท่านรับปัจจัยจากพี่น้องพี่น้องจะถวายปัจจัยก็เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ตั้งเก้าอี้ไว้แล้วทางนู้นครับอาจารย์ขอเรียนเชิญทางนู้นครับ ขอเรียนเชิญทางนู้นครับพี่ครับอาจารย์ไปแล้วครับ ขอเชิญครับใครอยากจะพบท่านเชิญเลยครับตอนนี้เปิดโอกาสแล้วก็พี่น้องที่ไม่ได้พบท่านไม่ได้ถวายต่อก็ไปเจอกันที่พุทธสถาน นะครับอีก3 ชั่วโมงเจอกัน นะครับเชิญท่านนั่งครับเชิญท่าน ผู้หญิงอย่าเข้าใกล้มากครับผู้หญิงระวังครับ ผู้หญิงและผู้ชายนะครับผู้ชายที่ยังไม่ได้ไป ขอแรงขอความกรุณาช่วยนะครับเป็นเจ้าบ้านด้วยช่วยกันเก็บพวกนี้แหละ
เอาแม่เอาให้เต็มขอเต็ม มาเลย
นะครับขึ้นข้างบน นะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเจอกันที่นู้นนะครับที่พุทธสถาน
อาจารย์รถตู้หนึ่งรถตู้หนึ่ง
นะครับ ส่วนผ้าพี่น้องผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับเอาไปฝาก เอาที่บ้านนะครับเอาไปฝากที่บ้านรัศมีสีแสงบ่งบอกถึงความโชคดีนะครับก็มารับที่คุณพี่จุ๋มไปนะครับและอีกหน่อยก็จะเป็นแฟชั่นนะครับมาพระใหญ่มาเจริญปุระนครหรือว่าจะไปเปิดบุญบารมีที่ไหนที่มีอาจารย์ทิพกรเราก็จะห่มผ้านี้กัน หรือแม้กระทั่งร่มนะครับร่มความร่มเย็นเป็นสุขมีพลังดวงตาจักรวาลอยู่นี้นะครับ ก็เลยจะบ่งบอกถึงความโชคดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วที่นี่เป็นดินแดนแห่งความมีพลังมีความศักดิ์สิทธิ์
ลูกเกี้ยลูกเกี้ย น้องยกอยู่ไหนหาขวดมาให้ป้าเดี๋ยวป้าเอาน้ำไป
ทุกอย่างคือเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น
แม่เขา
นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมนะครับร่วมกันสร้างจริงๆ
อีกขวดหนึ่งอีกขวดเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่น้องหนิง
ขยะนะครับขยะให้พี่น้องเอาไปด้วยเอาออกไปทิ้งนะครับและพี่น้องจะพบกับความโชคดี ขยะพี่น้องออกไปมากเท่าไหร่ขอให้ไปพบกับแบงค์พันมากเท่าขยะ นะครับ ขยะมากเท่าไหร่แบงค์พันก็จะบังเกิดมากเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เอามาเอาไปเลยครับ เอาไปเลยตรงเลยครับ มีใครจะเอาน้ำทิพย์อีกไหม น้ำทิพย์ไปเอาขวดมาครับเอามาเลย ตอนนี้น้ำทิพย์ยังมีอยู่นะครับ
ขวด
เอาลองเลยครับลองเลยลองเลยลองเลยครับ ท่านอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วเอาเลยครับเอาพระชื่ออะไรครับ พี่สมัยพี่สมัยอยู่ไหนเอ่ย อากงดูครับพี่สมัยอยู่ไหนครับ
พี่จะเข้านะคอยไปเอากล้องอีกตัวนึงมา
ขยะนะครับสำคัญนะครับพี่น้องเราอยู่กันอย่างพี่น้องเราอยู่กันอย่างครอบครัวฉะนั้นพี่น้องเห็นขยะแล้วหรือเก้าอี้มันเกะกะขวางทางอยู่พี่น้องก็ช่วยกันด้วยนะครับช่วยกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ก็คือพี่น้องนี่แหละ นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ค่อยๆไปนะครับค่อยไป ค่อยๆไปอีก3 ชั่วโมงจะไปเปิดบุญบารมีที่นู่นนะครับฉะนั้นแล้วค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ออกไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
กำลังไปเอาค่ะไปยัง
อนุโมทนาบุญด้วย ค่อยๆไปนะครับค่อยไป ค่อยๆไปอีก3 ชั่วโมงจะไปเปิดบุญบารมีที่นู่นนะครับฉะนั้นแล้วค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ออกไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
กำลังไปเอาค่ะไปยังไม่รู้
ขอประชาสัมพันธ์นะก็อยากได้ภาพตาทิพย์นะครับตรงนี้เรามีหนึ่งภาพนะครับ ตาทิพย์นะครับไม่ทราบว่าของใครมาร่วมพิธี ครับพี่น้องนะครับขอฝากเรื่องตะกร้านะครับใส่ผลไม้นะครับก็ขอให้ นำมาไว้ที่เดิม นะครับแล้วญาติธรรมที่อยากจะสร้างบุญบารมีนะครับ ช่วยกันเก็บ กวาดขยะแล้วก็เก็บโต๊ะเก้าอี้โดยเฉพาะสงฆ์ต่างๆนะครับที่ได้นำเก้าอี้ หรือโต๊ะไปนะครับขอความกรุณาท่านนะครับให้ นำมาเก็บเข้าที่ด้วยเพราะว่าเราทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันนะครับ
อะไรอีก
ขอบคุณค่ะ
มันก็บ่แม่ใช่บ่เนี่ย
ไป
เป็นนี่เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เรียนอาจารย์อธิษฐานจิตให้แม่น้อง ฮะ แม่น้องหลินเป็นมะเร็งเลย เรียนเพื่อนว่าอาการยังไม่ดีเด้อ พี่ถือผมเข้าเดี๋ยวผมไปเอากล้องอีกอันนึงลงแม่เล่นไปอาจารย์นะ ตัวนั้นคานเหมือนมันเสียบปลั๊กตลอด สาธุ เกียร์เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปใกล้ๆ ใช่ป่ะแตงโมมันไม่ได้
เอาไปอีกไปแจก
เดินตามไปนะ
อืมจริงเลย